สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ขอนแก่นทำอะไรดี วันนี้เราจะทำ Zaru Udon วันนี้เราจะกินกับเทมปุระ และวันนี้เราจะกินกับเทมปุระผัก เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ อย่างแรก กุ้ง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำเทมปุระกุ้งครับ ถัดไปก็คือนี่ครับ เราเรียกว่าซิยุซิยุนี่มีขายตามร้านทั่วไปง่ายมากตัวนี้นะครับ แล้วก็เทมปุระผักเนี่ยประกอบด้วย asparagus แล้วก็มันหวานญี่ปุ่นนะครับ อันนี้อร่อยมาก เราจะข้าวโพดอ่อนนะครับตัวฟักทอง แต่ถ้าเป็นไปได้ซื้อฟักทองญี่ปุ่นนะมันจะสุกง่ายกว่าหน่อยหนึ่งฟักทองญี่ปุ่นข้างนอกจะเรียบกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะสุกง่ายกว่านิดหนึ่งนะครับ นี่ก็คือฟักทอง ส่วนตรงนี้สองอันเนี่ยเป็นแบบเอาไว้ต้มน้ำแกงนะครับ อันนี้เอามาขิงบดครับ ปกติจะมีขายแต่ตอนนี้ก็คือเราเราสับเองขิงบดนะครับ ต้นหอม เราจะมีเส้นอยู่สองแบบ อย่างแรกเราเรียกว่าโซเม่ง โซเม่งก็จะแบบเส้นเล็กเป็นหมี่เล็ก ๆ เหมือนกับเส้นหมี่อร่อยดี แต่วันนี้นะครับเราจะทำเป็นเส้นอูด้ง เส้นอูด้งก็เดี๋ยวจะบอกหลักสูตรอีกทีนึง เทมปุระตามด้วยอะไรครับ ก็แป้งโกกิธรรมดานี่เองนะแต่ของที่เหลืออยู่ในนี้ก็คืออย่างเช่นสาหร่ายนะครับเอาไว้โรยนะครับ แล้วก็มีสาหร่ายที่ทำน้ำแกง แล้วก็มีผงโรยข้าว แล้วก็ข้าวญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกัน แต่เอามาให้ดูเฉยๆว่าหุงข้าวญี่ปุ่นโรยพวกนี้เฉยๆก็อร่อยได้เหมือนกันนะครับผมเราจะเริ่มกันเลยเริ่มจากการทำผัก อันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือหั่นครึ่งธรรมดา หั่นครึ่งธรรมดาครับ อันนี้เป็นการเตรียมอะไรครับเทมปุระผัก ถัดไปก็คือ asparagus นะครับ asparagus นะครับเราจะดูง่ายๆก็คือว่าเราอยากดูว่ามันนิ่มขนาดไหนเราลองหักดูนะเอ้ยใช้ได้แล้วเนี่ยแถวๆเนี้ยเนี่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 ยประมาณนี้กินได้ละจากตรงนี้นะจะใช้ประมาณเท่านี้ asparagus ที่ทำเทมปุระนะครับ เราจะเลือกดอกใหญ่นิดนึงนะครับนี่ฮะประมาณนี้ใช้ประมาณแค่นี้นะทองอย่าหนามากเพราะเวลาทอดเทมปุระแล้ว เดี๋ยวมันจะสุกยาก ประมาณแค่นี้สามมิลครับคือมันหวานญี่ปุ่นนะครับ อันนี้พิเศษมากๆเขียนว่าซาสึมาอิโมะ sweet potato ก็คือหอมหอมมาใช้หอมเล็กตัวนี้นะครับหอมนี่ซอยละเอียดนิดนึงจะอร่อยมาก นี่ครับผม กุ้งเราก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนตัวกับส่วนหัว นั่นก็คือตรงนี้ก็คือหัวเราก็จะตัดนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ หัวเราจะตัดแบบนี้ ส่วนตัวเดี๋ยวเราจะมาบั้งให้ดูนะครับ เราเอากุ้งหกตัวครับ จากนี้ไปวิธีทำกุ้งเทมปุระนะครับ ก็คือเห็นไหมว่ากุ้งมันตัวงอ นั่นก็คือเราจะต้องบั้งคำว่าบั้งก็คือบั้งจากตัวท้องมัน แล้วตัวมันจะเหยียดยาว ตอนบั้งกุ้งเนี่ยฮะ ถ้าท่านสังเกตเนี่ยท่านบั้งลงไปเรียบร้อยนะ ท่านบั้งกุ้งลงไปเรียบร้อยตอนท่านดัดตัวกุ้งให้ตรงอ่ะ ตอนนี้มันงออยู่นะ ตอนท่านดัดตัวกุ้งให้ตรงเนี่ยใช้นิ้วดัดอย่างเงี้ย มันจะมีเสียงกึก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 เหมือนกับแบบเอ็นขาดอ่ะกึกนะครับ ให้มันเสียงกึกนะครับผม ถ้ามันกึกปุ๊บมันก็จะตรง นี่ก็คือวิธีทำไมกุ้งญี่ปุ่นตัวตรง นี่ก็เตรียมเครื่องเทมปุระเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็แล้วก็จากนี้ไปเราก็จะไปเตรียมน้ำมันเทมปุระกันนะครับ ตามมา วันนี้สูตรน้ำมันเทมปุระนะครับผม น้ำมันเทมปุระปกติญี่ปุ่นใช้น้ำมันงา วันนี้ผมจะทดลองนะครับ ก็คือมีส่วนผสมเอาน้ำมันหมูมาด้วย อยากได้หอมน้ำมันหมู เพื่อไม่เปลืองจะได้เอาน้ำมันพืชลงไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เพื่อสุขภาพเราก็ใส่น้ำมันโอลิฟไปด้วยนะครับผม นะครับสี่อย่างกลิ่นน้ำมันหมู สุดท้ายกลิ่นหอมน้ำมันงาแต่อย่าใส่เยอะ แป้งโกกิ อันนี้ซองนี้ห้าร้อยกรัมเขาบอกว่าใส่น้ำเจ็ดร้อยซีซี สามร้อยห้าสิบซีซี ใส่น้ำประมาณสามร้อยห้าสิบซีซี ใส่น้ำเรียบร้อยตามถ้วยตวง และเราก็ สังเกตโอ้กำลังพอดีครับประมาณนี้ติดนิ้วขึ้นมาประมาณนี้โอ้แป้งบางครับ แป้งเราจะบางมาก โอเคครับ เริ่มปฏิบัติการครับ เราเริ่มที่มันก่อนนะครับ มันเราเพิ่มเวลาเป็นหนึ่งนาทีสิบวินาทีนะครับหนึ่งนาทีสิบวิ มันขึ้นได้จะไปทำอย่างอื่นเราจะต้องทำอะไรครับ ทำความสะอาดครับ น้ำมันพวกนี้ต้องทำความสะอาดข้าวโพดเมื่อกี้เราตกลงเอาที่สามสิบวินะครับ นี่นะครับข้าวโพด ขึ้นแล้วครับ ใช้ได้พี่ฟักทองนะครับ ฟักทองเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ต้องเร็วนิดนึงละ ปีฟักทองขึ้นมาแล้วครับ ปี asparagus กัดเราตั้งใจให้ทำเป็นสองท่อนติดกันนะครับ ตอนนี้ พี asparagus ก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดเตาครับ ต่อไปก็คือสุดท้ายคือ พริกกุ้ง มาแล้วแอนแอนพริกกุ้งตัวตรงครับพริกกุ้งตัวตรงมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้นะครับ เตรียมเครื่องเทมปุระเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถัดไปก็คือ เส้นอูด้ง นี่ครับชิ้นสุดท้ายเราก็จะมาวางตรงนี้นะ จากนี้ไปก็เป็นอูด้งนะครับ ก็ประมาณครึ่งซองครับ โอเคครับอูด้ง ลงน้ำร้อนกัน เดี๋ยวมันไหม้ต้องตบมันเข้าไป สิบเอ็ดนาที ตอนนี้เส้นอูด้งลงไปได้ประมาณ หนึ่งนาทีกว่า เดี๋ยวต้มเส้นก็ต้องระวังนะครับเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย ระวังเดี๋ยวมันล้นออกมาเราก็ต้องคอยคุมก็หรี่ไฟลงครับตอนนี้ได้แล้วเราทำยังไง นี่ครับ เปิดน้ำ ทำไงครับ นี่ครับ เทลงไป เทลงไปในนี้ เราเรียกว่าต้องซักอุด้งกัน มาหนึ่งเส้น อุณหภูมิได้ละ ข้างในเส้นไม่มีความร้อนละ อืม อร่อยมากเลย ไปไปกินกันดีกว่า เรียบร้อย ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราเรียกว่า Zaru Udon นะครับผมกับเทมปุระครับวันนี้ครับ โอเค Bon appétit เชิญทานครับ ครับวันนี้เราก็มีซารุโซบะนะครับ เอ้ย Zaru Udon นะครับ บวกกับนี่ ไอตัวน้ำเนี่ยเราจะกินยังไงก็คืออย่างนี้นะครับ ก็คือแล้วแต่ชอบนะครับ อย่างแรกคือขิงนะครับ ขิงนะครับผม เราก็ใส่ขิงลงไปแล้วแต่ชอบนะครับ แต่ที่สำคัญผมชอบตัวนี้ก็คือต้นหอมครับ หอมเรานี่แหละ หอมน้อยเรานี่แหละ พอใส่หอมลงไปปุ๊บ แล้วแต่บางท่านชอบเผ็ดๆแบบขึ้นจมูกหน่อยนึง เราก็ใส่นี่ครับวาซาบิลงไปนะครับ กวนลงไปสักนิดนึง ต้องระวังนะครับ พอดีวันนี้ทำเยอะหน่อยนึง และสุดท้ายครับ อันนี้ครับ ไข่ดิบครับ ดูนะครับ เราใส่ไข่ดิบลงไปด้วยครับ บุ๋ม หาย เรียบร้อย ตีไข่แตก นี่ครับ นี่ก็คือน้ำสำหรับ Zaru Udon นะครับ ได้น้ำเรียบร้อยปุ๊บ อย่างแรกอย่างเช่น เนี่ยเราก็กินไอ้นี่ จิ้มน้ำนี้ก็ได้ครับ อืม อร่อยมากครับ อืม หอม อืม น้ำหอมมาก นี่ ถัดไปคือตัวนี้ครับ ของแซ่บเนี่ย เราเอามาพร้อมกับสาหร่ายนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปครับอย่างนี้ครับ ดิปปิ้งครับ ญี่ปุ่นเวลากินต้องซูดนะครับ ดูนะครับ หลักการของญี่ปุ่น อืม อร่อยมากครับ Bon appétit เชิญครับ